วิธีสร้างกลุ่ม Facebook นะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีนะคะที่เราจะต้องสร้างนะคะ เมื่อเรามีสมาชิกนะคะ Youpiker ตั้งแต่หนึ่งคนก็ควรสร้างนะคะ กลุ่มเฟซด้วยเช่นกัน เพราะถ้าเราสร้างเฉพาะกลุ่ม ไลน์ แล้วเกิด ไลน์ นะคะ มีปัญหาอะไรไปนะคะ เราก็ไม่สามารถติดต่อสมาชิกได้เลย จึงจำเป็นมากที่จะต้องสร้างกลุ่มเฟซและกลุ่ม ไลน์ นะคะอ่ะขั้นตอนค่ะ เข้ามาที่หน้าตาแบบนี้คือหน้าหลักของเฟซเรานะคะ แล้วไปที่สามขีดนะคะ ตรงนี้ค่ะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ให้ไปที่กลุ่มค่ะ ไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ แล้วก็มาที่สร้างกลุ่มค่ะ ตั้งชื่อกลุ่มค่ะนะคะ ตั้งชื่อกลุ่มและสามารถเลือกนะคะ ความเป็นส่วนตัวของกลุ่มได้นะคะ ก็คือจะเปิดเป็นสาธารณะหรือส่วนตัว แต่ถ้าธุรกิจของเราเป็นธุรกิจเฉพาะนะคะ เราไม่ต้องการให้คนอื่นที่ยังไม่เป็นสมาชิกของเราเข้ามาได้ ให้เราเลือกนะคะ ความเป็นส่วนตัวนะคะแต่ถ้ากลุ่มนั้นที่เราทำไว้รวมๆเปิดกว้าง คือใครเข้ามาก็ได้ เราก็เลือกสาธารณะนะคะ ก็ตั้งชื่อกลุ่มเลยค่ะ เราอยากตั้งชื่อกลุ่มอะไรนะคะ ก็ตั้งได้เลยเนาะ หลังจากตั้งได้เลยนะคะอ่ะตัวอย่างนะคะ ตั้งตั้งตั้งนะคะ พิมพ์เสร็จแล้ว แล้วก็เลือกความเป็นส่วนตัวแล้วนะคะ ก็ให้เราค่ะ กดไปที่เนี่ยค่ะ กดไปที่สร้างกลุ่มเลยนะคะ กดไปที่สร้างกลุ่มค่ะ เราก็จะได้กลุ่มนะคะ เกิดขึ้นมาค่ะ หนึ่งกลุ่มค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะนะคะ มาดูกลุ่มของเรานะคะ กลุ่มของคุณเนี่ยค่ะ ตรงนี้ได้นะคะ อ่า เนี่ยค่ะ กลุ่มของคุณนะคะ มันก็จะมีกลุ่มมาบอกนะคะ ว่าเรามีกลุ่มอะไรบ้างนะคะ กลุ่มที่เราไปไปขอเข้าร่วมด้วย แล้วก็กลุ่มของตัวเราด้วยนะคะ เราก็ดูได้ตรงนี้เนาะ อ่ะ ง่ายๆนะคะ ก็ติดตามกันนะคะว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปแม่บุ้งจะมาแบ่งปันอะไรนะคะ ก็กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ